จากแยกแม่ตันไปเนี่ยไปถึงอีกก้อสามแยกเนี่ย รถโดนเผาเป็นตลอดระยะทางเลยฮะ ผมมองโอ้โหคุณทุนสามีอำนาจมากมายขนาดนั้นเหรอคือฮอผมรู้ว่าฮอผมโดนยิงแล้วแหละพอไปถึงทุ่งโล่งหน่อยหนึ่งคนปืนบอกโดดผมก็มองโอ้โหมันสูงจังวะโดด <laughs> เขาพูดคำเดียวโดดแล้วเขาก็ผลักผมลงเลย ผมก็ลงไปเลยครับโอ้โหนี่เลยครับลงไป ตรงนั้นเป็นโคลนเลน ผมก็พยายามดันขึ้นแล้วลูกปืนมันก็ยิง ลูกปืนถูกที่โคนเฉียดหน้าเฉียดหลังเรานะมันยิงใส่เรานะ
วันนี้มาพบกับอดีตทหารพรานบัณฑิตคำสีเมือง กับยุทธการพิชิตขุนส่าที่บ้านหินแตกจังหวัดเชียงรายกันครับ
ครับผมอดีตทหารพรานค่ายปักธงชัยครับประจำกองร้อยทหารพรานจู่โจมที่920ชค513สมัยก่อนเรียกว่าชค513นะฮะค่ายปักธงชัยกองปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับยุทธการครั้งแรกของผมก็คือ ยุทธการหมู่บ้านหินแตกนะฮะภารกิจพวกผมก็คือ กวาดล้างขุนส่าขับไล่ให้ออกจากผืนแผ่นดินไทย พวกนี้อาหารการมากนะ วันนั้นเราไปรถ เป็นรถบัสนะฮะไปอำเภอแม่จันแล้วเราก็ไปอยู่ที่ห้วยไค้ก่อนอันดับแรกนะฮะไปตั้งฐานที่ไปด้วยกันก็มีฐานยิงไปด้วยกับผมฐานยิงจะมีปลส57ปลส75แล้วก็ ปืนกลหนักเขานะเราอยู่สักประมาณไม่อาจถึงอาทิตย์นะฮะตอนนั้นอากาศหนาวมากเลยนะฮะพอมันเป็นเดือนมกราคมเรามีคำสั่งให้เรา เคลื่อนย้ายไปยังบ้านหินแตก โดยรถ DMC ของทหารนะ จากแยกแม่จันไปเนี่ยไปถึงอีกก้อสามแยกเนี่ย รถโดนเผาเป็นตลอดระยะทางเลยฮะ ผมมองโอ้โห คุณสามีอำนาจมากมายขนาดนั้นเหรอ คุณสามีอิทธิพลขนาดนั้นเหรอ เผารถไม่ว่าจะเป็นรถเจ้าหน้าที่ทหารรถทางหลวงรถอะไรเนี่ยยิงสิเผาตลอดทางเป็นสิบสิบ คันเลยเผาบางคันก็เป็นพูดง่ายเหลือต่อล้ออ่ะเผา พอไปถึงอีกก้อสามแยก รถไม่ไปส่งเราแล้วให้เราเดินเข้าบ้านหมู่บ้านหินแตกจากอีกก้อสามแยกมันไม่ใช่ใกล้เลยถ้าตรงไปก็จะเป็นแม่สลองนอกแม่สลองในนะตรงไปพอไปถึงหินแตกปุ๊บผมก็เอาให้ไปพักอยู่บนเนินบ้านหินแตกนะแต่ที่เราเข้าไปบ้านหินแตกนะจะไปเจอชาวเขาก่อน ชาวเขาหลายๆเผ่าอ่ะเพราะว่าจินห่อเนี่ยคือขุนส่าเขาอยู่ตรงกลางแล้วจะมีพวกชาวเขาเผ่าต่างๆล้อมรอบเขาอยู่นะล้อมรอบเขาอยู่แล้วก็จะมีศพคนตายเป็นระยะระยะ อยู่ข้างทาง มันจะเป็นช่องทางเดินเล็กๆเข้าไปเงี้ยแล้วจะเป็นร้านค้าเขาจะเจาะช่องเลยเจาะช่องแล้ว เอาบังเกอร์ถ้าใครเข้าไปก็เป็นจุดพื้นที่สังหารเลยอยู่สองฝั่งเขาจะยิงประสานกันอย่างเงี้ย ประสานกันถ้าเราเดินเข้าไปลาดตระเวนเข้าไปปุ๊บเขายิงประสานแต่ตรงจุดนี้ได้มีทหารพรานจากค่ายปักธงชัยก็คือหน่วยเซปเปอร์แล้วก็ หน่วยตชด แล้วก็ร่วมทหารหลัก เขาตีระนาบหมดแล้วคือพวกขุนส่าเนี่ย แตกออกในหมู่บ้านหินแตกแล้วโดยแตกไปยังทางฝั่งเขตพม่าอยู่ในเขตไทยอยู่ในเขตพม่ามั่ง ซึ่งขุนส่าผมไม่แน่ใจว่ากองกำลังเขาเท่าไหร่นะแต่ได้ยินคร่าวๆมามีจำนวนหลายหมื่น เพราะเขามีอิทธิพลมากเลย เขามีเงินมาก ช่วงนั้นผมไปพักอยู่ ข้างบนวัดมันจะมีวัดอยู่เป็นวัดจีนนะไปพักอยู่หน่วยผมเนี่ย ตามไปกวาดล้าง ชุดที่เหลือ พวกที่อยู่ตามแนวชายแดนแต่เก็บแนวชายแดนเงี้ยพวกที่ไปซุกซ่อนตามหมู่บ้านที่ก็เรียงมูเซอร์รีซองเนี่ย ให้ผมตามไปกวาดล้าง คือเราต้องจรยุทธ์ละทีนี้สิ่งที่เรานำติดตัวไปจรยุทธ์ก็คือไทยข้าวสาร กินได้7 วันแต่ละคนครับแล้วก็มีหม้อหุงข้าวมี พวกสนามมีน้ำปลามีอะไรแล้วก็ต้องถืออาวุธปืนให้เพื่อนด้วยคือว่า RPG 7เนี่ยเราต้อง2 ลูกถือให้เพื่อนเพราะเพื่อนไอ้คนที่ถือปืนอาวุธหนักเขาจะถืออาหารไม่ได้ มันหนักเกินไปช่วย จรยุทธ์โอ้โหมีแต่ขึ้นเขาลงห้วยทั้งนั้นเลยครับขึ้นเขาลงห้วยแล้วก็ไปปะทะกันตอนเย็นช่วงนั้นเวลานั้นนะ ปะทะกันก็จะมืดแล้วแหละไอ้พวกนั้นก็เดินลงเขามาพวกผมก็จะหาที่พักเพราะมันเย็นแล้วจะเอกันพอดีเลยปะทะกันใหญ่เลยแล้วจับกุมได้คนหนึ่งเป็นเฉลยนะ แต่ถ้าเราจับกุมได้แล้วเราจะคือทหารไทยเป็นคนมีความเมตตานะไม่ใช่ทหารไทยไม่ใช่คนโหดร้ายนะถ้าจับเฉลยศึกได้ทหารไทยจะไม่แตะต้องเขาจะให้เกียรติเขา แต่ถ้าคุณสู้ เราจัดการคุณแน่นอนนะครับแต่คุณยอมแพ้เราก็ มอบเกียรตินั้นให้ท่านเราจะไม่ทำร้ายคุณนะ แล้วก็มีเลือดหยดเป็นทางเลยบาดเจ็บหลายหลายคนอ่ะแต่ฝ่ายเราไม่เป็นไรนะฝ่ายเราปลอดภัยพอมันค่ำแล้วไงมืดแล้วเราจะตามเขาไปว่าคือไปปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นป่ากล้วยป่านะแล้วก็เป็น พวกป่าหญ้าคาป่าอะไรมั่งมันรกทึบเลยอ่ะแต่มันไม่ค่อยมีต้นไม้ใหญ่หรอกครับมันเป็นเขาคล้ายๆเขาหัวโล้นอ่ะเผาภาคเหนือพอมันมืดค่ำแล้วเราตามไปไม่ได้เลือดเนี่ยหยดเป็นทางเลยแล้วเขาก็สาดเขาอยู่ที่สูงกว่าเราอยู่คล้ายๆกลางทุ่งนามันเป็นหุบเขาสองเงี้ยเป็นหุบเขาขึ้นสองข้างเราอยู่ข้างล่างเขาซัดลงมาจากข้างบน เขายิงถล่มเรา แล้วต่อมาครั้งที่สองเนี่ยผมมาลงที่ สนามบินเชียงรายแต่ตอนนี้ขึ้นฮอไป ตอนนี้ไม่ได้เดินนะขึ้นฮอเลยครับตอนนั้นไม่แน่ใจว่าไปกี่กองร้อย9หรือ11กองร้อยนะปราบอย่างหนักเลยครับขึ้นฮอไปฮอก็บินตอนเช้าเราไปถึงตอนนั้นประมาณตี 4นะตี 4ก็ฮอบินมาลงเป็น10ลำเลย20ลำเลยรอเตรียมทหารขึ้นเพื่อปราบ ผมก็นั่งฮอไปพอเลยบ้านหินแตกไปสักพักหนึ่งนั่นแหละครับโอ้มันยิงระดมยิงฮอใหญ่เลย ยิงฮอที่ผมนั่งอ่ะระดมยิง คือฮอมันจะจอดนิ่งจะปล่อยทหารลงไม่ได้เลยมันถูกระดมยิงใช่ไหมฮะแต่ก็ไม่เสียอาการเสียทรงอะไรยังบินไปได้พอไปถึงทุ่งโล่งหน่อยหนึ่งพลปืนบอกโดดผมก็มองโอ้โหมันไม่สูงจังวะโดด <laughs> จาก พื้นฮอไปข้างล่าง โดด เขาพูดคำเดียวโดดแล้วเขาก็ผลักผมลงเลย ผมก็ลงไปเลยครับโอ้โหนี่เลยครับลงไป ตรงนั้นเป็นโคลนเลน ทีนี้จริงๆถ้าไม่ติดล็อกแสกเนี่ยไม่ติดเขาเรียกเป้หลังนะผมลงไปจมแล้วหายลิบไปทั้งหัวแต่ติดล็อกแสก พอติดล็อกแสกปุ๊บไอ้หม้อหุงข้าวผมนะผมหุงข้าวมาเต็มแล้วกระติกน้ำเนี่ยแล้วก็ติดอาวุธปืนแล้วก็มันจะมีเขาเรียกเสือกซองกระสุนอยู่นะลูกระเบิด แต่ที่มันไปติดล็อกแสกมันลงไปไม่ได้ผมก็พยายามดันขึ้นแล้วลูกปืนมันก็ยิง ปืนถูกที่โคนเฉียดหน้าเฉียดหลังเรานะมันยิงใส่เรานะ ผมพยายามตะกุยขึ้นมาให้ได้ตะกุยขึ้นมาให้ได้ครับคือจะหลบลูกปืนอ่ะเพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้ตั้งตัวเลยมันล่อเราซะแล้ว ผมก็ตะกุยตะกุยตะกุยได้ผมก็คือตอนนั้นเรายังไม่มองอะไรเราต้องหาที่หลบก่อนเพื่อจะต่อสู้เขาตอนนั้นฮอก็ยิงสนั่นหวั่นไหวเลยฮอกันชิป แล้วก็มีพวกOV10 เขาเรียกหางบ่วงนะมาช่วยยิงมั่งมาช่วยยิงแล้วก็มีฮอแล้วมีเครื่องบิน ผมจำไม่ได้ว่าเป็นยี่ห้ออะไร ใหญ่ๆหน่อยนะเขาจะติดปืนใหญ่ๆยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมไม่รู้ชื่อเขาแหละ ก็ปะทะกันนานเหมือนกันนะครับปะทะกันนานแล้วก็ ไอ้พวกบางพวกมันก็เจาะๆนะไอ้พวกขุนส่าหน้าผาอย่างเงี้ยมันจะเจาะรูเข้าไป พอฮอบินผ่านเงี้ยมันจะเป็นหุบเขาสองข้างลงมาเงี้ยมันจะเจาะรูมันจะยิงประสานกันเลยพอฮอวิ่งกลางมันจะยิงประสานฮอก็โดนไปหลายนัดเหมือนกันนะแต่ก็ไม่เสียอาการยังบินได้อยู่ก็ยอมรับนักบินท่านเก่งมากเลย นักบินท่านบินเฉียดเข้าไปทั้งอัด ตายคารูพวกมันอะไม่รู้จะว่าไงเหมือนกันนะ ถ้าต่อสู้เพื่อประชาชนต่อสู้เพื่อแผ่นดิน ปกป้องซึ่งศาสนาพระมหากษัตริย์ ปกป้องคนไทยทั้งประเทศนี้ ผมตายผมก็ไม่กลัว ขอให้ผมรักษาแผ่นดินไทยไว้ จะมายึดแม้หนึ่งตารางนี้เดียวผมก็ไม่ยอมนี่ในความคิดของผมนะความคิดผมแต่ว่าทหารคนอื่นที่ร่วมรบกันก็คงจะคิดแบบผมนั่นนะ เขารบด้วยจิตใจห้าวหาญจริงๆแต่ละคนนะ ค่ำไหนนอนนั่นครับ ฝนตกลงมาครับเอาพากันฝนคุมหัว แล้วก็หลับไปลักษณะนั้นเลยแต่ปืนนี่กอดไว้ ปืนนี่ไม่ห่างตัวเลย ขึ้นลำตลอดปืนรองเท้าไม่ถอดนอนท่าไหนท่านั้นชุดไหนชุดนั้นแล้วก็มีชุดเดียว ไม่เคยเปลี่ยนชุด เราเพราะว่าเราบรรทุกของไปมากไม่ได้ มีเสื้อยืด2ตัวถอดรองเท้าออกมานี่ถ้าจะทานอาหารด้วยกันเนี่ยห้ามใครถอดรองเท้าเด็ดขาด มันถอดไม่ได้มันเหม็นครับมันเน่าตีนเปื่อยแต่ละคนนี่สุดๆเลยครับเดินก็รู้อยู่แล้วว่าภาคเหนือเขาเป็นยังไงขึ้นเขาลงห้วยคือแทบไม่มีที่ว่างให้เราเดินเลยคือพื้นที่ราบนะมีแต่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันมีโรงฝิ่นมันอยู่เลยไปหน่อยหนึ่งก็ไปยึดได้โอ้ฮอหลายลำมารับเลยนะครับแต่ละลำเนี่ยพูดง่ายๆว่าบรรทุกเต็มที่อ่ะตามที่จะไปได้อ่ะ มันเป็นมีกระทะขนาดใหญ่เลยกระทะที่ผสมเขาเรียกว่าผสมเฮโรอีนนะเป็นพวกน้ำยาอีเทอร์น้ำยาอะไรที่ผสมเฮโรอีนเป็นพวก วัสดุต่างๆนะที่ทำเป็นเฮโรอีนนะฮะพวกฝิ่นพวกอะไรเนี่ยฝิ่นเนี่ยตัวสำคัญเลยแต่ก่อนเนี่ยผมต้องใช้ไม้เนี่ยไม้ไผ่ยาวๆตี หัก ช่อมันดอกมันงามนะปลูกในไทยอ่ะ มันจะไปกรีดพอกรีดปุ๊บมันจะดอกมันจะยางขาวๆมาก็ทิ้งไว้คืนหนึ่งพอเช้ามาปุ๊บมันจะออกสีค้ำๆมันคล้ายๆสีน้ำตาลนะแล้วก็ยึดได้อุปกรณ์ในการผลิตเฮโรอีน มากเลยจนลำสุดท้ายบินขึ้นไม่ได้อะลำสุดท้ายมันหนักเกินคือบอกว่าเอาไปให้หมดพอมันจะค่ำแล้ว เขาดึงตัวไม่ขึ้นเลยฮอเนี่ยผู้บังคับกองร้อยบอกไอ้ดิดวิ่งตามดิให้ผมวิ่งตามไป คุ้มกันด้วย เกิดเพราะว่าเราอยู่ในหุบไงเขาอาจจะยิงลงมาทั้งสองข้างยิงใส่เรานะ คุ้มกันต้องไปเอาของลงแล้วเพื่อนก็วิ่งตามมาเอาของลงก่อนฮอถึงดึงตัวไปได้นะแล้วก็มารับอีกครั้งหนึ่ง ถ้าขากลับมีคำสั่งให้เรากลับมาที่บ้านหินแตก น้ำเราไม่มีกินเลยเลยหิวคอแห้ง แดดก็ร้อนจัดมันเป็นเขาหัวโล้นไม่มีต้นไม้ภาคเหนือก็รู้อยู่แล้วพวกชาวพวกมงพวกแมวพวกอะไรเขาตัดทำไร่เลื่อนลอยกันขากลับเราไม่มีน้ำกินน้ำเนี่ยคลองไหนก็แห้งขอดผู้กองเอาแผนที่มาดูบอกเอ้ยประมาณอีก5 กิโลจะมีคลองน้ำตัดผ่านท่านบอกอีก5 กิโลใจเย็นไว้ทนหิวไว้กลืนน้ำลายไว้แกบอกกลืนน้ำลายเข้าไว้ทนไว้ แต่เราหิวน้ำก็รู้อยู่แล้วมันเป็นยังไงครับหิวน้ำข้าวไม่ได้กินสัก7 วันก็ยังไปได้อยู่แต่น้ำเนี่ย รู้สึกว่ามันทรมานมากเลย ครับผู้กองเอาแผนที่มาดูเขาบอกว่ากั้นใจหน่อยถ้า2 กิโลแมวมันก็อยู่ประมาณ6 กิโล7 กิโลของเราอ่ะเขาบอก2 กิโล แมวบอก2 กิโลเดินไปเถอะครับเกือบครึ่งวันนะ2 กิโลมันยอม2 กิโลแมวไม่ไหวเลย ก็เดินไปพอดีไปจะเอ๋น้ำพอดีโอ้โหของน้ำเย็นไซมันจะมีป่าไผ่สองข้างร่มรื่นนะฮะมันจะคุ้มซุ้มอยู่ ไปถึงแล้วก็ เอากระติกน้ำกอกน้ำใหญ่เลยกอกน้ำบางคนก็กินให้ไปสาดหัวสาดอะไรให้เปียกปอนอ่ะ สักพักหนึ่งอ้าวลอยมา มันมีหนอนตัวมันไม่ใช่หนอนแบบบ้านเรานะครับมันเป็นหนอนขนตัวดำๆอ่ะ ตัวใหญ่เกือบเท่านิ้วก้อยอ่ะมันจะเกาะกันมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย ผิดสังเกต ก็เลยเดินทวนน้ำขึ้นไปโอ้โหไปดีที่นี่อย่างนี้เลยครับ เขาขวางเลย ศพอ่ะ น้ำซ้อทีหนอนก็หลุดจากตัวศพของเขาอ่ะไหลตามน้ำมานะ เดินขึ้นไปอีกก็โอ้เจออยู่โอ้โห แล้วศพเขาก็ปล่อยกันอย่างนั้นเนี่ย ปล่อยนอนตายกันอย่างเงี้ย พวกเราก็อ้วกแตกอ้วกแตนเลยทีนี้โอ้โห เทน้ำทิ้งหมดเลยในน้ำในกระติกที่กรอกไว้ไม่เอาแล้วไม่กินแล้วไม่หิวไม่หิวแล้ว นู่นจุดหมายปลายทางบ้านหินแตกนะครับ แล้วจากนั้นพอยุทธการบ้านหินแตกเสร็จปุ๊บผู้บัญชาก็ปล่อยไปพักกลับบ้าน พอกลับบ้านมาปุ๊บผมก็ไปอยู่ตาพระยาต่อครับ ย้ายไปอยู่ตาพระยาเลยคือไม่มีเวลาแทบจะหายใจเลยอยู่ในบ้านพักบ้านไม่ถึง ประมาณ15 วันไปอยู่บ้าน ไปอยู่กับครอบครัวแล้วก็พอกลับมาปุ๊บก็เฝ้าชายแดนที่อำเภอตาพระยานะครับอำเภอตาพระยาเขาพนมดงเล็กดงรักถ้าเขมรเขาบอกเขาจะออกพนมดงเล็กเขาจะออกเสียงลักษณะนี้นะไปเฝ้า ห่างจาก ยันกันอยู่กับทหารเวียดนามกันนะพวกผมยันกันอยู่ประมาณ300 เมตรอะแต่เราไม่ได้ปะทะกันนะต่างคนต่างอยู่ คือหยั่งเชิงกันนะหยั่งเชิงกัน
จากวันนั้นถึงวันนี้ เสื้อทหารพรานเปลี่ยนเป็นเสื้อวินมอเตอร์ไซค์ มือที่จับปืน จับแฮนด์มอเตอร์ไซค์แต่ความรักชาติและความเสียสละ ยังคงอยู่กับตัวเขาตลอดไป ตอนต่อไปเราจะไปติดตามเรื่องราวของเขาที่สมรภูมิช่องบกกันครับ